สวัสดีครับ FC ช่องผู้กองช้าง JO1 วันนี้ งานพระราชทานเพลิงศพ
วัดท่ากระทุ่มครับนายประเสริฐเอ็นเหมือนบ้านท่ากระทุ่ม
พระครูสังวาลประสาทหรือหลวงพ่อหนอมนะครับ อดีตเจ้าคณะตำบล ดอนชมพูอดีตเจ้าคณะ ตำบลหลุมเขาเขต2แล้วก็อดีตเจ้าวาดวัดพระไรนะครับ ท่านได้มรณภาพลง
วัดใหม่หนองบัวครับ
ที่นี่จะมีการพระราชทานเพลิงศพวันนี้นะครับ
นางจารีผู้การอบต.บ้านใหม่หนองบัว
นี่ก็มีบรรดาอสมของ หมู่9บ้านท่ากระทุ่มแล้วก็หมู่17บ้านตะโกตำบลหลุมเขาเราครับมาช่วยกันมาช่วยงาน
วัดเทิดครับนางสุภัตราสังวรผู้บ้านเทิดหมู่ 12
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อันนี้ก็รอรับพี่น้องรอรับ ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญที่จะมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ นี่ครับก็ได้กำลังของพวกเรานี่แหละครับ
ทราบครับนางสุวรรณนวลผู้ใหญ่บ้านทราบหมู่ 11
พี่น้องแล้วครับอสม ผู้มีจิตกุศลนะครับสาธารณกุศลนะครับของ อันนี้ ซุม หมู่ 9เนาะบ้านท่ากระทุ่มอันนู้นบ้านตะโกหมู่
วัดดงกรองนายเฉลิมพลการผู้ใหญ่บ้านดงกรอง
17 ก็มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อครับ ที่มาช่วยกัน เป็นงานกุศลเนาะ
วัดครับนายมานุอินการผู้จัดการบ้านกอกหมู่6
อันนี้นะครับกำลังทำพิธีอยู่ด้วยครับเด้ออันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันครับ
วัดห้วยน้อยนางวิชาภูริ
งานจะสำเร็จลุล่วงได้ ขอให้ ทุกท่านมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนที่มาช่วยกัน นะครับเนาะ นั่นแหละนั่นแหละ
วัดหลุมข้าวนายนิยมกลาง
ได้งวดนี้ได้งวดที่แล้วก็ได้อะไรไงครับ85ครับงวดที่แล้วเต็มเต็ม ครับขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาช่วยกัน
วัดอุดมธัญญาวาสนางอารีบางไทยสงฆ์
ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
โรงเรียนบ้านผ้าใบ ไตรมิตรสามัคคีผู้อำนวยการประนอมอภัยวัชรพันธ์
ขาดใครเบื้องเนี่ย
โรงเรียนบ้านเทิด
ขาดใครยกมือขึ้น
ผอ.ผู้อำนวยการจารีรูปจันทร์
ครับเรียบร้อยขอบคุณนะครับเนี่ยครับจะมารอเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟให้ญาติพี่น้องที่จะ
โรงเรียนบ้านหลุมข้าวผู้อำนวยการสมเกียรติสุขจิต
มาร่วม พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ ตอนนี้ก็ทำพิธี รองเจ้าคณะจังหวัด นครราชสีมานะครับ
โรงเรียนบ้านซ่าผู้อำนวยการรัชชาดุลยปวี
ก็มา เทศน์กันตอนนี้ก็จะมอบ เป็นสาธารณกุศลนะครับเนาะตรงนี้ นะครับนี่แขกเหรื่อก็มา ร่วมงานกัน นี่ครับ นี่เป็นการ มอบ
โรงเรียนบ้านดงกลอง
สาธารณกุศล นะครับ
นายอำนาจย่างกลางรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงกลอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านซาดนางรัชดาพรพลอยกลาง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหลุมข้าว นางสาวปัญญากายนนสูง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพระไลจตุรมิตร นางวงอารีอินทนูจิต
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยเด้อครับเด้อ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่า
สวัสดีครับ